เลขฐานเลขถือว่า
นี่อันนี้
อันนั้นบ่
ใช่
อ่า
นี่นี่ก็ได้ หมดเลยนะคะ
ฮะ
ให้ปู่ ส่งน้ำพระนะคะ
เออ
น่ะ
อันนั้น
อย่าหวดหัวเด้อหวดไหล่เรา <laughs>
ให้
เอาละ
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งเอ
น่ะลูกเต้าบ่อยู่
อ อะไร
ปู่เราก็เฮ็ด
อันนี้น้ำบ่
แม่นแม่นแม่น อ่า นี่แหละ ให้ซุ่มให้เย็น
ซุ่มให้เย็นเด้อ
นะครับผม
เออ
ถึงนะครับน้องหญิงนะครับผมเนาะ
ฝนก็ให้ตก
น่ะ
ปูนะครับส่งน้ำปลานะครับ
นี่
อ่าถึงเลยครับ
นี่ตัวสุดยอดปู่นี่เราบ่ปากแต่
สุดยอดของสอบคนไทย
เรียบร้อย
เดี๋ยวพวกข่อยสิ อ่า รดน้ำดำหัวให้ปู่ด้วย
เอามาครับเก้าอี้มาครับผม
โอ้ย
มา ให้พรลูกหลานนำเด้อพ่อใหญ่เอก พวกข่อยนี่ล่ะเบิ่งเจ้าดูแลเจ้าเนี่ยเสื้อโลดนะ <laughs> เรา เรามีกันอยู่แค่นี้ไง
อ่า
เอานั่งนั่งนั่ง
อ้าวครับนั่ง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 เอ้
เฮ้ยเรา
ยมามา
เราไปเบิ่งรถแห่มาเมื่อกี้ค่ะพี่น้องเอ้ยปู่
บ่ได้ไป ว่าแต่เขาสิแห่ออกมาเขา
เจ้าเห็นรถแห่คันนั้นแล่นไปแม่นบ่ คันสีชมพูแม่นบ่
เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ เขาแห่ในวัดเขาติดในวัด
อืม
มาเดี๋ยว
อ่ะ ขอพรเจ้าเจ้าก็
โอ้พ่อจะ
เว้าให้ข่อยแบบ
ให้สู้
ให้ข่อยร่ำให้ข่อยรวยให้ข่อยซุ่มให้ข่อยเย็น
ให้สู้ให้หมานให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเด้อ
อ๋อ ขอพรให้
ให้มีเงินมีทองหลายๆให้ได้โอ้ยช่วยจนว่า
เจ้า อืม
ด้วยดีมีเงินด้วย
อืม
สะดวกสบายบ่บ่บ่เจ็บบ่
เจ้าก็คือการให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
บ่เจ็บบ่ไข้บ่ไอบ่
ให้ลูกหลาน
อืม
อยู่ซุ่มเย็นกับลูกหลานจังซี่ไปเด้อ
เออที่ใดก็สิซุ่มตัว
เออ มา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 
หดน้ำอยู่มันก็สิซุ่มตัว
นั่งก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ อิหยัง
มามาหด
ครบทุกคนครบทุกคน
มาหดให้พ่อใหญ่เอกนะ
ครบทุกคนครับ
เอาให้เราเนี่ย
อืม มันก็สิซุ่มตัวหดน้ำใส่
อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ
อ่ะ
อ่ะ
มีแต่น้อยเมื่อ
ยังไปวัด
มาช้านะครับปู่
ไปวัดมัน
มาช้าแต่ก็ยังมาในโดนหรือยัง นี่ค่ะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวอยู่มอมอแม่แม่ก็ผูกข่อยนี่ละ
เออ
ขอให้ผู้ใหญ่ด้วยความแข็งแรงนะครับอยู่กับน้องๆลูกหลานไปนานๆ
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งให้ มีโชคมีลาภมีหยังเอ
ครับผ้
ยอยู่เย็นเป็นสุขสบายดี
ม
น่ะ
อ่า
อ่ารดน้ำขอพรก็ต้องอืม
ครับผมน้องๆดู อ่า
อันนั้นตี
ครับ
ฮะ
รดน้ำขอพรให้พ่อใหญ่แล้วก็ต้องมี
จกให้เลาบ่
เออ
อ๋อ
<laughs> หัวขนาด
ต้องมีติดไม้ติดมือให้พ่อใหญ่นำล่ะเนาะขอพรผู้เฒ่า
เออ ได้ได้ได้
เออ เป็นขวัญถุง
ได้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 บ่ยากข้อยดูแลเลาตลอดล่ะ
เออ
นั่น
ให้โชคให้หมานไปหยังหยังหยังก็ให้ได้
สงกรานต์กับรดน้ำดำหัวนะครับ
หยังก็ เออ
เสียงรถแห่ดังแล้วเดะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสะดวกสบายบ่เจ็บได้ขึ้นไข่จะมี
นั่น
มีแต่กำลังแข็งแรงมังซ่า
อื
เอ้ยมีกำลังแข็งแรงเด้อ
ม
อืม
มาจัดให้เราจัดให้เรานั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวก่อนครับ
โอ้ย
รับทรัพย์รับทรัพย์
ผมไฮไลท์พิเศษนะเนี่ย
รับทรัพย์ก่อน
เดี๋ยวสิกินน้ำก่อน
อืม
ก็แห้งครับ
โอ้ย
กูสิลุกไปไสก็บ่ได้
ให้พรลูกหลานหลาย
แล้วว่า
ข้อแข็งมันจะบาด
กูสิลุกไปไสก็บ่ได้เด็กน้อยพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยก็มีเจ้านั่นล่ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในนี้พวกข้อยสิมีไผพ่อแม่ก็บ่ยังล่ะ
ขอพรผู้เฒ่าเขาก็ต้องให้ผู้เฒ่ามีกำลังใจ
อืม
มีเงินขวัญถุงติดมือ
จัดไปเลย บ่าวโทน
ให้ไปหนึ่งร้อยก็ให้คืนมาหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้าน
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเลย
บ่าวบังเว้าเป็นแรงเว้ย
อืม
อืมฮึ
มันมันคือคิดคำเว้าได้วะ
นะ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งร้อยล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าอยู่ ข้อยถือกล้องอยู่
อ้ายอีหลีตัว
นะ
แม่นก็มาหรอกได้ได้ไปหายมากอะแต่ขึ้นหลายกว่าเก่าไปเห
แมน
เอ
รอ
อ
คำอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่เป็น
อืม
นี่ข้อยให้เจ้าเด้อ
บ่อนะ
อืม
ข้อยให้เจ้าดูแลเจ้าตลอดแล้วเจ้าบ่ต้องห่วงดอก
อืม เออก็ให้ตู้ไฟมันให้ร่ำให้รวยคือกันละได้มาร้อยหนึ่งก็คือไปโอ้ยถือถือรางวัลหลายๆ
เอ อ ลุงเดียให้มาอีกเราสิอวยพรยาวกว่านี้ <laughs> หัวขนาด
ลุงเดียอยู่ไหนลุงเดียอยู่ในกันอยู่น้ำปะนาง
หยุดนะปะนะ
เออ
เดี๋ยวข้อยแลกเงินก่อนข้อยสิเอาให้เจ้า
ลุงเดียกับอยู่น้ำปะนางคือเก่า
เออ ลุงเดียว
บ่ยาก ข้อยดูแลเจ้าตลอด เอาให้มื้อใดก็ได้เอ้เดี๋ยวซุมื้อนี้อั่นมีเรื่อยเนาะหมานเรื่อยเนาะยามมื้อเช้ายามเที่ยงยามบ่ายได้รับเรื่อยเดะนี่แหละขวัญใจ
เจ้า
เอฟ ซีนะ
มันหมานให้มันหมาน
ครับผม
อืมโชคให้หมาน
ยิ้มแหน่ยิ้มแหน่ <laughs> เรายิ้ม
น่ารักจังเลย
อวยพรอวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ย
อวยพรเอฟ
อวยพรให้เอฟซี
ซีหน่อยครับผม
แหน่
เออ
ให้เอฟ
อวยพรเอฟ
ซี พากันเป็นจั่งใด
ซีหน่อย
นี่สิแบบ
ให้พวกเพิ่นพากันร่ำรวย
โอ้ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้ง
เบิ่งกล้องนี่เบิ่งกล้อง
ให้โชคให้หมานเด้อ
เออ
เออ เอฟ ซี เอ้ย
โอ้ครับพ่อใหญ่อวยพรให้นะครับผมเอฟ
<laughs> เอฟ ซี เอ้ยว่าซั่น
ซี ทุก
ให้โชคให้มาเด้อเอฟ
ท่านนะครับผมนะให้โชคให้หมาในร่ำให้รวย
ซี
ให้ร่ำให้รวยมีเงินมีทองหลายกว่าเก่า
อ๋อครับผม
นั่น ดีใจบ่อันหลานสาวดังอุ๋งอิ๋ง
โอ้ยก็ดีเบิดเท่านั้นแหละเนาะ
น่ะเห็นบ่ปู่เลาเว้า
ดีใจแฮง
อืม
ภูมิใจมากที่มานั่งส่งอั่นหลานไปเฮ็ดงานประจำเลยเนาะให้กำลังใจเนาะ อืม นี่แหละ ปู่ค่ะ เลาบ่ค่อยปาก แต่เพิ่นจริงใจนะคะ
อืม
เอฟ ซี ก็มองเห็นปู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ตลอด
อืม
เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจ เจ้าอย่าเขินกล้องหลายแหม เจ้าเขินกล้องแล้วเดะนี่ <laughs>
ก็เขินเนี่ยตัว
เนาะ
มันบ่คือเต้นเลย
บ่
แต่ครูหมอลำอยู่ได้
เพิ่น
มาแต่ครูหมอลำอยู่
มื้อนี้มีรถแห่อยู่บ้านหนองคูอีกเดะค่ะ
ก็ได้เต้น
ปู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจอบเบิ่งก่อน
รถแห่ วันนี้รถแห่เจ๊เตือน
รถแห่เจ๊เตือนค่ะ กับเฮียอ้วนนะ เจ๊เตือนดาวติ๊กต็อก สุดยอด เครื่องเสียงส่งบ่ล่ะ
อ้าบ่ได้ยินบอกตึ้งตึ้งตึ้ง
เขาเปิดหรือยังพ่อใหญ่เอก
เขาโอ๊ยเขาเต้นโดนแล้ว
รถเต้นตั้งแต่บ่ายโมง
เต้นโดนแล้วแต่ไม่
บ่
เต้นแต่บ่าย ชั่วโมงหนึ่งสิ
แต่เขาเต้นเต้นอยู่กับที่นะ
เขาเต้นอยู่กับที่เต้นอยู่โฮมใหม่อยู่วัด
ในวัด
อ
อืม
เขาบ่ได้แห่อ้อมบ้าน
ืม
อืม
อืม
มันฮ้อนเขาบ่แห่
เอออยู่วัดมันมีห่มใหม่ไง
โอ้
มีห่มตะแบงห่มย่างอยู่หั่น
อืม
เขาก็เต้นอยู่ในเดิน
แสดงว่าพ่อใหญ่ ไปมาแล้วตะกี้
จะไปจอบมาแล้วแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้ไป
แน่นอยู่
ข้อยแนมหาเจ้าเจ้าไปไสเห็นรถแห่แล้วเจ้ากี่ไปก่อนเลยเดะนี่
นั่นแหละ เขาเอิ้นอยู่บ่ไปมัน
ผู้ใดผู้ใดเอิ้นลุงขุนช้างบ่ ลุงขุนช้างเลาบ่กล้าเต้นดอก
โอ้ก็ละโม
พ่อแลมโบ้บ่
ขอบคุณนะครับปูกับตัวปอนายลูกล้านและไก่ทุก
นี่เจ้าสิ
นั่น
ท่านนะครับ
เรียบร้อย
ทุกคนนะครับลำลำรวยรวยทุกคนนะครับเนาะ
โต้ดิคูบตั้งแต่ท่อน้ำรุดอีกแล้ว
ครับ
<laughs> บ่ได้คุบกบนี่
ไม่ได้คุบกบเลยคุบท่อน้ำมันน้ำรุด
คุบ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 ท่อ
คุบแต่ท่อน้ำ เนี่ยค่ะ ปูนะคะ ปูมารดน้ำ สรงน้ำพระนะคะ
สัมภาษณ์กำลังติดตามนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ไทยนี่ล่ะค่ะ
ไปเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ
ลูกชายบ่อยู่ ลูกไผ่บ่อยู่
ร้าน
หลานสาวบ่อยู่
อีกหนึ่งวัน
พวกเราทุกคนทีมหลังบ้าน
ครับ
ทำทุกอย่าง ให้ดีที่สุดค่ะ นะคะ
ก็ให้
เอฟ ซี สมกับที่ทุกคนไว้วางใจ
ก็ไปติดตามนะครับผมนะ
บ่ต้องห่วงค่ะ
เมาไว้ให้ครับนะครับผมนะอย่างนี้ตลอดครับผม
นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ตอนถึงจะนี้ครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับผม
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ